ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะดิฉันศาสตราจารย์พิเศษดร.กาญจนาเงารังสี ปัจจุบันก็เป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ หลักสูตรใหม่ในที่นี้เนี่ยเป็นหลักสูตรที่ ผู้เรียนสามารถที่จะ ประกอบอาชีพได้หลากหลายอาชีพแทนหนึ่งอาชีพอย่างที่เคยเป็นมาในอดีตเพราะนี่คือหลักสูตรใหม่ที่เราได้ ทำการปรับปรุงขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นอย่างเรียนหลักสูตรหนึ่งเนี่ย นเรศวร สร้างคนออกมาแล้วเนี่ยทำงานได้หลายอย่างนะอย่างน้อยที่สุดเนี่ย6อย่าง ใน6อาชีพที่เขาจะไปทำได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเนื้อหาที่จะเรียน อันที่สองเนี่ยปริญญาจากมหาวิทยาลัยนเรศวรเรียนใช้เวลาเท่าเดิมนะคะแต่ว่า จะรับหลายปริญญาได้ อันนี้ก็มหาวิทยาลัยก็ได้เจรจาแล้วก็มีความร่วมมือนะคะกับ ทั้งมหาวิทยาลัยในประเทศและต่างประเทศ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผู้เรียนก็จะได้เปรียบ ที่ในขณะที่เรียนเนี่ยก็จะได้ไปสร้างประสบการณ์ในดินแดนที่ไม่ใช่ในพื้นที่ของนเรศวรอย่างเดียวแล้วก็มีโอกาสได้พบปะแลกเปลี่ยนกับผู้คนซึ่งเป็นผู้เรียนมาจากที่อื่นนะแล้วเวลาจบแล้วก็ได้รับ นะ2ปริญญา3ปริญญาอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคณะที่จะต้องออกไปแสวงหาความร่วมมือตรงนี้นะคะ แล้วที่สำคัญที่สุด จุดเด่นของมหาวิทยาลัยนเรศวร เรายึดถือหลักว่าทุกคนที่อยากเรียนต้องได้เรียนเพราะฉะนั้น หลักสูตรที่ไม่ใช่แค่เป็นหลักสูตรปริญญาหรือว่า รับปริญญาอย่างเดียวแต่จะเป็นหลักสูตรที่เราเรียกว่า Certificate คือประกาศนียบัตร เป็นหลักสูตรที่เราเรียกว่า Credit Bank คือสะสมแต้ม นะคะก็ไม่บังคับถ้าเรียนไปนะก็จะมีวิชาให้เรียน 5-6 วิชาในแต่ละ ภาคเรียนซึ่งจะกำหนดว่าเป็นกี่ชั่วโมงเมื่อจบแล้วถ้าอยากจะรับปริญญามหาวิทยาลัยนเรศวรก็เก็บแต้มไปครบจำนวนหน่วยกิตของระดับปริญญาตรีหรือโทหรือเอกก็มาสอบก็จบก็ได้ปริญญา เพราะฉะนั้นเงื่อนไขเวลาก็คงจะต้องเปลี่ยน ไม่ต้องว่า4ปีจบ2ปีต้องจบนะ3ปีต้องจบอะไรอย่างเงี้ยนะตรงนี้และในหลักสูตรของมหาวิทยาลัยนเรศวรนั้นก็จะเน้นในเรื่องของประสบการณ์การทำงานเพราะฉะนั้นช่วงเวลาไปฝึกงานช่วงเวลาไปทำสหกิจตรงนี้เนี่ยก็จะเพิ่มคุณภาพให้ดียิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็คิดว่าเป็นจุดที่ถ้าทุกคนได้รู้ ก็อาจจะสนใจนะที่จะมาเรียนค่ะ